ถ้าอยากจะมาเที่ยวแบบว่าเพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆนะครับแหมข้าวกำลังใหม่ปลากำลังมันเลยนะครับอยากจะมาฮันนีมูนส่วนตัวจูจีกันสองคนอันแนะนำนิดนึงว่าให้มาตรงนี้เปิดใหม่ล่าสุดเลยครับ Asita Eco Resort งานนี้นะคู่เลิฟเนี่ยเขาเตรียมการจัดเอาไว้เพื่อน้องยุ้ยและคุณสามีสุด love โดยเฉพาะเลยกะว่าแบบนึกว่ามาฮันนีมูนรอบไหนก็ไม่รู้เลยนะครับ
โอ้
สวัสดีสาวๆ
มาถึงแล้ว
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราพาคู่เลิฟของวงการลูกทุ่งมาพักที่นี่
สายันกับพุ่มพวงฮะ
ได้เลย
เออพุ่มพวง
ไม่เกี่ยว
พวงเหมือนกัน
นะไหมถือโอกาสเลยมั้ย
โอ้ย
ฮะ บอกเขาได้ไงเขามีพ่อมีแม่
โอ้
จุดเด่นของเรานะคะเราเน้นธรรมชาติจริงๆเลยนะคะคนที่อยู่ในห้องทุกคนนะคะสามารถที่จะลงเล่นน้ำในรีสอร์ทเรา
ในกลอง
ได้เลยได้
ได้เลยค่ะแล้วก็เรามีผักสวนครัวด้วยนะคะโดยที่ว่าผักสวนครัวของเราเนี่ยปุ๋ยที่เราใช้เราก็ใช้ปุ๋ยคอกเราไม่ใช้สารเคมีเลยค่ะเราเน้นอนุรักษ์ธรรมชาติจริงๆ
อันนี้มีหิ่งห้อยไหม
มีค่ะอันนี้คืออันนี้คือต้น
เอ้ย
มันใกล้กันเนาะพี่แหม่มนะนี่ไงหนูที่เราจะนอนคืนนี้โคนต้นไม้เนี่ยลูก
ลำพูนค่ะ
เออ
นี่เป็นห้องสำหรับคู่เลิฟของเรานะคะ
โอ้ดูวิวดูวิวดูวิว
ใช่ใช่ สวยมากสวยมาก
วิวสุดยอดเลย
สวยมาก
ครับสวยนะ
เห็นไหมได้บรรยากาศนะฝนฝนกำลังลงนิดๆเนี่ยนะ
โอ้โหพี่แหม่ม ไม่เสียหลายเลยครับรายการพี่
โรแมน
สุดยอดพาเที่ยวได้สะใจมาก
เอ อ
นี่แหละต้องการแหละนี่แหละ
ตกนะ
ไม่ออกมาไม่ออกมาแล้วชอบ ร้อนทั้งเย็น
ชอบเอชอบเอมากเลย
เอ้ ย
แอร์กับนุ่มๆเนี่ยชอบมาก
ใช่ไหมใช่ไหมของมักเลยเป็นไงวันนี้มากับคู่เลิฟ
ใช่ ดีมากพี่
คุ้มสุด
ชอบไหม
คุ้มสุดๆกินไปไง
ๆเยอะดีชอบ
กิน
กิน
กินจนปลิ้น
กินจนปลิ้น
เออ
สะใจมาก
และให้นอนปลิ้นด้วยคืนนี้
นอนปลิ้นไปเลย
ขอบคุณที่มากับคู่เลิฟนะคะ
ยินดี
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
สนุก
ครับพี่ขอบคุณ
พี่เล็กขอบคุณ
มากมายเลยค่ะ
มากๆครับพี่แหม่มขอบคุณครับ
น้องยุ้ยค่ะขอบคุณค่ะที่มาเที่ยวกับเราทั้งวันคุณผู้ชมล่ะคะนึกในใจไว้อยากจะไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่าลองเอาที่นี่เป็นทางเลือกอีกสักหนึ่งทางเหมือนกับที่เรามาตั้งแต่เช้าเลย
ใช่
ถูกครับพี่
อาทิตย์หน้าเจอกับเราสองคนผัวเมียส่วนสองคนผัวเมียเขาจะกลับไปทำมาหากิน
ครับ
ใช่ค่ะ
กับรายการคู่เลิฟตะลอนทัวร์สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าทะเลาะกันนะ
จ้า
อย่าทำอะไรกันนะ
แม่
จะเครียด
ไม่ทำอะไรนอกจากทำไอ้นั่น
น้องยุ้ยกับพี่เล็กเนี่ย happy กันมากเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็เดินทางย้อนกลับมากรุงเทพนิดหนึ่งเพื่อมารับลูกชายตัวน้อยน้องลูกทุ่งเนี่ยนะครับเพื่อมาพักผ่อนที่แม่กลองด้วยกัน
พาลูกตกน้ำไม่เอานะ
เออ ตาเหมือนหลวงปู่ผมเลยอ่ะ ไหนผมทำอะไร
อาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พุทธมะอุนะโมพุทธายะ สะดุ้งเลย โอสุขัง พระลังกานมนาวิปุลาโหนตุทักขินานุภาเวนัสทาโสธีพระวันโตตีพระวันโตเต
สา
เด็กคนนี้
ธุ
อายุ
คุณผู้ชมชื่นใจไหมล่ะครับได้ทำบุญกันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกครอบครัวอุ้ยวันหน้าเดี๋ยวมาตลอนทัวร์กับคู่เลิฟกันใหม่นะจ๊ะก่อนจากกันอย่าลืมขอขอบคุณครับ Asita Eco Resort เอื้อเฟื้อที่พักให้กับคู่เลิฟสองคู่เลยพร้อมทีมงานได้นอนพักหลับสบายแม่ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
ตามตามบอบบี้แล้วทีเนี้ย
แอนลุงทำไมต้องขายแบบ ค้างคืนค้างแรงอ่ะ
เออข้างอะไรนะข้างอะไรนะ
ค้างแรง แบบนั้นอันนี้อาหารนี่เก อาหารอะไรบ้าง อันนี้ที่เราทำอ่ะ
ใช่ครับ
พี่บ๊อบบี้พี่บ๊อบบี้แนะนำอาหารแขกรับเชิญแบบมีอะไรบ้าง
บัว ไข่เจียวอันนี้ไข่เจียว
โพลิพัทจัดให้